สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาคิววันนี้จะมาทำใบงาน Speed and Torque Control นะครับ มาดูการต่อวงจรกันนะครับ เริ่มด้วยเอาไฟเข้า ไฟบวกเป็นสีแดงนะครับ ไฟลบเป็นสีดำนะครับ สิบโวลต์ เข้า ขา อาร์ หนึ่ง สิบ เค volume นะครับ เข้าขาซ้าย สิบ เค ขั้วลบนะครับ volume ไฟบวกเข้า volume ข้างซ้ายนะครับ ไฟลบเข้า volume ข้างขวานะครับ จาก volume มาหาโหมดนะครับ ไฟบวก จาก volume มาหาโหมดเหมือนกันนะครับ ไฟบวก ไฟลบนะครับ มาหาโหมดนะครับ เหมือนกันนะครับ มาหาโหมด จากโหมดไปดิจิตอลโวลต์นะครับ ตรงนี้ไฟบวกนะครับ ไฟลบมาหาดิจิตอลโวลต์นะครับ เหมือนกันนะครับ เรามาดูการเขียนโปรแกรมกันนะครับ เรามาดูการเขียนโปรแกรมนะครับ กดไปที่ไฟล์ new นะครับ ที่ servo กดไปที่ เค ที นะครับ setting ปรับไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ กดโอเค กดไปที่ drive ที่หนึ่งนะครับ กดไปที่ พารามิเตอร์นะครับ ปรับไปที่ ศูนย์ ศูนย์ rotation direction switching นะครับ ปรับไปที่ ศูนย์ forward direct direction command เนี่ยนะครับ ปรับไปที่ ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ control mode selection นะครับ ปรับไปที่ ห้า โหมด speed control นะครับ แล้วก็โหมด torque control นะครับ กด แล้วก็ ศูนย์ สิบสาม นะครับ torque limit นะครับ ผมจะปรับไปที่ สิบ แล้วก็ สาม สามศูนย์หนึ่ง นะครับ สามศูนย์หนึ่ง speed command นะครับ direction designing นะครับ ผมจะปรับไปที่ หนึ่ง นะครับ use the speed command นะครับ ปรับไปที่ หนึ่ง กด enter หนึ่งครั้ง สามศูนย์สอง นะครับ speed command scale นะครับ ผมจะปรับไปที่ สองร้อย แล้วก็สามหนึ่งสามนะครับ Soft Start นี่ครับ ผมจะตับปรับไปที่สองร้อยนะครับ สามหนึ่งเจ็ดนะครับ Torque Command Speed Limit Selection ผมจะปรับไปที่หนึ่งนะครับ หนึ่งคือ Torque Command Analog Input นะครับ Speed Speed Limit Analog Input นะครับ สามหนึ่งแปด ปรับไปที่หนึ่งนะครับ Torque Command Direction Designing นะครับ ปรับไปที่หนึ่ง Meter for Designing นะครับ เนี่ย ปรับไปที่หนึ่ง สามหนึ่งเก้านะครับ Torque Command Scale นะครับ ผมจะปรับไปที่สิบ แล้วสามสองหนึ่งนะครับ Speed Limit Value Setting นะครับ ผมจะปรับไปที่ สองพัน แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ กดรูปสายฟ้านะครับ กดอัปโหลดนะครับ ติ๊กตรงนี้ทั้งสามอันนะครับ แล้วก็กดสีเขียวตรงนี้ เรามาดูการปรับกันนะครับ อันนี้ volume นี้ผมจะปรับให้เป็น speed นะครับ ถ้าปรับ speed torque จะยังไม่หมุนนะครับ เราต้องปรับ torque นี่นะครับ เราจะตั้งไว้ไม่เกิน สองพัน นะครับ นะครับ อันนี้นะครับผมจะตั้งไว้ไม่เกิน สองพัน นะครับ อันนี้คือกราฟนะครับ ผมจะลองจับให้ดูนะครับ นี่ครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ผมปรับ speed ไว้แค่ห้าร้อยก่อนนะครับ เพื่อให้จับเพื่อความปลอดภัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ